สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้มาพ้อกับแอดตอนแลงๆ ค่ำๆ เลยครับผม <laughs> 5 โมงกว่าแล้วครับ มื้อนี้มาเป็นสะพานบุญให้ FC ครับ เอาน้ำมาคันรถหนึ่ง ได้ยินว่าพระอาจารย์บ่มีน้ำว่าซั่น
สาธุเด้อป้า
<laughs> เฮ็ดจังไดบัดนี้ครับพระอาจารย์ <laughs> นะครับ
ผมเอาเลย
กับอนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ทางไกลนะครับ คุณมินตาครับผม เพิ่นว่าพระอาจารย์บ่มีน้ำกินว่าซั่น เอาไปให้อาจารย์จักคันรถหนึ่งแน่ว่าซั่น <laughs> เอา เดี๋ยวแอดกะสิเฮ็ดเวียกก่อนครับบัดนี้ มันเอาเหงื่อจักหน่อยก่อนครับผม
บอกแม่ว่าโยมแม่ทางมาชุมแสง เพิ่นก็เอามาถวายอยู่ 10 แพ็คอยู่มื้อนี้
อ๋อ โยมแม่ทางนาชุมแสงดีครับ
เออ มันเบิดอีหลี น้ำกินบ่มีเลยเนี่ยหั่น
ครับ ว่าอยู่ ว่างเลย มีอยู่หั่น 10 แพ็คนั่นแหละครับ ที่เพิ่นเอามามื้อนี้ครับ ปู๊นอยู่ทางใน ปกติอยู่นี่จะเป็นน้ำครับ เต็มกองไว้ครับ แต่ว่าพักหลังนี่กะญาติโยมกะเพิ่นกับญาติโยมทางจากทางไกลทางไกลอะเนาะ เพิ่นก็น่าจะยากเวียกยากงานครับ บ่ได้เข้ามาทำบุญกันนะครับ ก็เลยบ่มีเลยครับ <laughs> นี่คือท้องพระคลังนะครับ <laughs> อยู่ตรงนี้ล่ะ เอา เดี๋ยวแอดเฮ็ดเวียกจะเข้ากันครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเข้าไปถามแนวทางกับอาจารย์อยู่ดอกครับ งวดที่ผ่านมาบ่ได้เข้ามาเนาะ ก็บ่แน่ใจว่าเป็นจังใดคือกันนะครับ วันนี้ก็จังใดก็ได้เข้ามาแล้วครับผม มาเป็นสะพานบุญให้ FC แล้วก็สิเป็นสะพานโชคสะพานลาภนำ หาเทื่อมีโชคมีลาภนำกันครับผม ครับ ก็แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> พระอาจารย์อุ่นใจแล้วครับบัดนี้ บ่ต้องกินน้ำประปาแล้วครับ <laughs> ได้ยินว่าได้กินน้ำประปาว่าซั่นครับ น้ำเบิด <laughs> ครับ ก็ 60 แพ็คครับ ทั้งหมด 60 แพ็คนะครับ <laughs> เอา เดี๋ยวไปพูดคุยกับพระอาจารย์นิดนึงครับ ลองถามไถ่เบิ่งแนวทางเพิ่นครับ ว่าสิมีฝากมาต้อนบ่ครับ นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุ สาธุ
โอ้ย เหงื่อย่อยเหงื่อยางเลยบัดนี้ครับ
คน ก็บ่เป็นหยังดอก ก็บุญนำเพิ่น เพิ่นเอามาเฮาก็ขนเข้าศาลาไว้เนาะ
ครับผม
เออ น้ำดื่มจักแพ็คฮะ
60 ครับ
โอ้ย สาธุ สาธุเด้อ
ครับ ก็คุณมินตาครับ เพิ่นกะ เพิ่นมาเรื่อยๆ เด้ครับ ที่ผมขนมาขนมาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของเพิ่นนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ยามที่ผมขนน้ำมาส่วนใหญ่ก็เป็นคุณมินตา
ครับ ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ เพิ่นบ่ลืมกัน
ฝากตังค์มา 3,000 บอกว่าซื้อน้ำมาถวายพระอาจารย์แหน่
ครับ
ซั่น ผมย่านพระอาจารย์เมื่อยยามซอยขนน่ะนะ ผมก็ได้ซื้อมา 2,000
เออ
แล้วก็อีก 1,000 มาเทื่อพระอาจารย์
โอ้
ไปใส่เติมน้ำมันแหน่ เพราะ
แม่น
ปลาทอกปลาทูอาหารแมวแหน่จังซี่แหมครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็ถวายพระอาจารย์ แมว 1,000
แมวก็หลายเรื่องพุ่นน่ะ เขาเจ้ามาปล่อยเรื่องศาลาใหญ่ ครับ บักหลายเลย
สาธุ อนุโมทนาบุญนะครับ
สาธุ อนุโมทนาบุญนำเด้อ
บ่เป็นหยังเนาะครับพระอาจารย์เนาะ
เออ
ก็ เพิ่นบอกซื้อน้ำเนาะเพิ่นโอนมา
เออ อันนี้ก็สิให้เพิ่นไปซื้อน้ำมันมาใส่เคียงปั่นไฟ
เพิ่นว่า 3,000 เอ้าน้ำมันมาใส่เคียงปั่นไฟ
เออ
โอ้ย
กระเทิงอยากได้หลอดไฟซุ่มเฮาเป็นหัวจุกอันซุ่มมันเสียบปลั๊กได้นะ
ครับ
ยังขาดอยู่คันเนาะหลอดพลังแสงอาทิตย์มันก็บ่ค่อยทนเนาะ
อืม
เออซุ่มมันคืออันพวกกันบุญพระรวยซื้อมานะ
ครับ
หลอดไฟซุ่มมันล่ะซุ่มมีปลั๊กเขาเสียบเอาเลยนะ
ครับ
อันปลั๊กเสียบเขาห้อยไว้แล้วเขาเสียบปลั๊กเอาเพราะว่ายังไงก็ได้ปั่นไฟอยู่แล้ว
อืม
ปั่นไฟบานกะปั่นไฟอยู่แล้วยามมื้อแลง6 ทุ่มตี 1จึงปิดมันร้อนจังซี่นะ
ครับ
อากาศเย็นยังปิดได้เขาก็เปิดไฟไปฮอด6 ทุ่มตี 1มันก็แกล้งไปหลายดีเนาะ
ครับ หลอดที่บ่ต้องใส่สตั๊ดบ่ต้องใส่บัลลาด
ครับเป็น
เนาะบ่ต้องใส่
หลอดกลมก็ได้หลอดนี่คือซื้อมาหากรน่ะนะ
ครับ
หอยตอดแต้นๆนั่น
เอามาเสียบปลั๊กปั๊บติดปุ๊บโหลด
แม่นเออเขาก็ติดเคียงไว้จนอากาศมันเย็น
ครับ
ก็จังได้ปิดเคียงซุมื้อซุมื้อเนาะ
เอามีเครื่องเก็บไฟอยู่บ่ครับ
ฮะ
มีเครื่องเก็บไฟบ่ครับหรือว่าปั่นแล้วจังค่อยมีไฟมา
ปั่นล่ะค่อยจะมีไฟดิบ่มีเคียงเก็บไฟ
โอ้ว่าสิใส่ไฟยามใดก็ปั่นยามนั้น
แม่นเออใช้ไฟนั่นไว้กับปั่นยามนั้น
ครับ
เออแล้วก็อยากขอหลอดไฟอีดอกกับสายไฟมาต่อไปพู้นล่ะศาลายาวพุ่นล่ะ
ครับ
เออมันก็วัดมันก็จะเป็นเดียดๆอยู่ก็เลยอยากว่าอยากให้มันฮูงไปรอบ
ครับ
วัดรอบว่าเฮาให้มันฮูงมันแจ้งไป คอยพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
ครับก็ค่อยค่อยๆไปเนาะครับอาจารย์เนาะ
แม่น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 
นี่ฮะเทื่อแต่ว่าก็งวดนี้ก็สำคัญนี่ครับอาจารย์
สำคัญ
คันโป้งเปียงป้างมานี่ได้แล้วนี่หรอกใช่ครับ
เออ เออแต่ว่าสั่น09มันมาออกลาวสตาร์เนาะมื้อนี้เนาะ09กับ40โอ้ยออกดีตัวเลขมื้อนี้ก็ได้
อืม
ออกเบิดเกือบทุกขั้น
โอ้หมายถึงแนวทางต่างประเทศบ่ครับ
เออมื้อนี้น่ะ
ผมบ่ได้เบิ่งเลยครับบ่แน่ใจว่าไหนมา
ก็เว้าสู่ฟัง
นี่ ไปจอมศรีพูนไปหาพระอาจารย์วัดป่าจอมศรีมาก็ว่าสิไปเป็นสะพานบุญใน FC นำล่ะเราก็ไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายบังเอิญพระอาจารย์กับเพิ่นบ่อยู่บัดนี้
อืม
ไปแนวทางอำเภอเพ็ญจอมศรีมันอยู่คนละทางเนาะไปคนละทางเลย อันนั้นไปทางทิศเหนือนี่มาทางทิศใต้
โอ้
คือไปคนละทางเลยก็แล่นกลับจากพุ่นมากครับจังค่อยมาพี่จังว่าได้มาคำ
ครับครับครับ
นะครับ แต่ว่าบัดนี้พระอาจารย์ครับ งวดวันหนึงผมก็บ่ได้มาติดตามแนวทาง งวดนี้กับเพิ่งจะมาครั้งแรกนี่ครับบ่ทันรู้เรื่องหยังเลย
การลงใส่สมุดดูแต่ว่าเป็นลงใส่สมุดโพดตลอดตอนเป็นเลขลงของฮานอยอันลาววาดออกโตดอีกว่าเนี่ย
มาออกเลขรัฐบาลบ่ครับ
เลขรถออกโตดเลย506บ่คือ605เนี่ยมันออก
มันออก605
เออเลขออก605มันออก506
โอ้เลขทะเบียนรถบ่
เออ
ทะเบียนรถมันอีหยังมี4560บ่
4560
ออก506
เออแต่ว่าเขาเจ้าก็ได้น้ำเนียดอกผู้เขาเจ้า
ครับ
นั่นโศกหมันเนาะ
ครับ
ก็ขอบุญขอบคุณ
ครับงวดนี้เป็นยังไงครับอาจารย์มี
งวดนี้ฝันว่าเขาเจ้ามานิมนต์ไปสันเขาหน้าท่าน
ครับ
อันไปสันเขาหน้านะว่า เอาไปสันเขาหน้าไปดำหน้าจังได้พระว่าสิไปได้ไปได้ม่วนไปรวดนี่น่ากินป่าขอนเฮามีแต่แนวดีๆสั่นเพิ่นว่า
ครับ
เออมาฮับเด้อสิไป บ้านเนี้ยฮอด
อืม
มือใหม่มาเขาเจ้าเลยมาฮับ
ครับ
ไปเลยไปบ่ได้ไปพากันไปก้นแก่กันในหน้านั่นน่ะ <laughs> ก้นไปจนก้นน้ำตีนพ่นตีนหยังไปก็ซับหญ้าซับยูไป
อืม ครับ
ผมเลยว่าโอ้ผมสิไปก้นให้เทิงเด้อพวกเจ้าคุณก้นอยู่นี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
บาดผมได้ไปก้นลงให้เทิงก้นถากๆเนี่ยล่ะมันไปตกหลุมเบาะรถบักโจกคือว่า หลุมมันเป็นหลุมมนๆหลุมมนๆงามๆมานี่แล้วมือขวดเบิ่ง
ครับ อืม
แล้วแต่เขาได้สูบน้ำใส่เนาะเป็นผ้าไหมห่อ ล้อมอ้อมอยู่
ในหลุม
ในหลุม
ครับ
มนๆงามๆหลุมกำปั้นเนี่ย
ครับ
เป็นผ้าไหมห่อล้อมอ้อมอยู่ผมก็เลยมาเปิดเบิ่ง มีพระเคียงเก่า
ครับ
พระเคียงเก่าก็งามอยู่บาดเปะมันผิดหมู่อันนึงเขาก็เอามาเขาเนาะฝันเขาเว้ามันบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ถือโทษโกรธเที่ยงดอกที่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ อัน
<laughs>
นั่นก็ได้
แต่เรา
เบิ่งแล้วเห็นอัน อันเห็นเหรียญสมเด็จย่างาม
อืม
แต่ว่าอยู่ในกรอบเป็นไม้ยิ้วดำเหลี่ยมม่องๆอยู่
ครับ
เพิ่นเขาจะว่าเอาไม้มูเบิ่งมูว่าไม้ยิ้วดำ เพิ่นละว่ารักษาไว้ดีๆเด้ออาจารย์ว่าซั่น
ครับ
มาว่ามันสิลงมานี่ บาดมาจุดธูปอยู่นี่ เพิ่นได้209มันตรงก็เลขธูปนะ บาดเขาเจ้าจุดอยู่สกลนู่นเขาเจ้าก็ส่งไลน์มาให้ก็ได้209คือกัน มันก็เข้ากับเลขฝัน
โอ้เลขฝันนี่พระอาจารย์ตีเป็น209บ่ แม่นบ่ครับ
ผมก็วางสั้นแล้วก็สิตีไปจังได๋สมเด็จย่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วผู้เฒ่าเนาะก็ตีเป็น20เอาตายแล้วก็เป็น0ผู้ใหญ่ก็เป็น9บาท 2นี่มันมาน้ำธูป
ครับ ครับ อืม
จุดธูปได้209 ก็เลยเอาเลย
อ๋อ ถ้าตีตามความฝันก็คือตีได้เลข09ตัวเดียว
แม่น
ครับ
แต่ว่ามี ไม่ออกผู้อันไม่ออกผู้นึงว่าใส่บาตรมื้อเช้าโอ้ยบ่เคยฝันเห็นยาคู่เทียฝันคัก
ครับ
ฝันว่ายาคู่มาบอกเลข06ว่าซั่นอ้า <laughs> บอกเลขจังได้ผมบ่ได้ตายกันดอกมื้อเช้านี่ไปบิณฑบาตว่าบูหัวขวนผมอยู่
อืม
ห่วยมันแม่นแนวว่าอะไรยาคู่ว่าซั่นเนาะแต่ว่า
ครับ
เพิ่นว่าขอโทษขอโทษขออภัยเด้อปู่ว่าซั่นฝันว่าปู่ว่าบอกเลข06เมื่อคืนว่าซั่น
ครับเอา09ถ้าเก้าตีลังกามันก็เป็น6 9กับ 6ก็เป็นตัวเดียวกันดีเพิ่นว่า
แม่น บอกข้าน้อยคักคักก็อย่าลืมเด้อ06ก็ลืมเด้อ06 อยู่ว่าซั่น
ครับ 06 ตี
เขาสิตีเอาจังไดหลุมมันก็ศูนย์อยู่แล้ว
อืม แม่นครับ
หลุมเหลี่ยมม่องๆอยู่หลุมงามๆหลุมมัน
ครับ
หอนั่นอยู่
แล้วก็มีพระเครื่องแล้วก็มีเหรียญนำ
แม่นนี่พาเคียงมีเหรียญสมเด็จย่านำ
มีเหรียญสมเด็จย่านำ
ตอนขึ้นสี่สองสามขึ้นมาวันฝันว่าเพิ่นมาหา
อืม
เพิ่นย่างมาหากับหมู่เพิ่นว่าซั่น เพิ่นก็ใส่หมวกกันที่เพิ่นเคยใส่อันน่ะย่างกลุ่มมาเพิ่นว่าเพิ่นมาต้นไม้ใหญ่ว่าซั่น
ผู้ใดก็มาหาครับ
ฝันว่าสมเด็จย่าเพิ่นมาหา
เอ้า อันนี้คือขึ้นที่สองมันบ่ครับรอบที่สอง
คืนที่สามหลังจากคืนแรกมาหลังจากคืนฝันมา
อ่ะครับหมายถึงฝันเทือที่สอง
แม่น
เทือที่แรกฝันเห็นพระเครื่องแล้วก็เป็นเหรียญของสมเด็จย่าเหรียญสมเด็จย่า
แม่นแม่น
บาดนี้พอฝันเทือที่สองนี่เป็นสมเด็จย่าย่างมาเลย
แม่นเพิ่นย่างเขามานี่รถคันงามๆเพิ่นขี่มาจอดเพิ่นก็จอดเพิ่นจอดนี่
ครับ
รถสมเด็จย่าจอดปากทาง
ครับ
เพิ่นก็เลยเข้าไปกราบว่าเขาก็แต่งตัวบ่ดีหรอกผมก็โอ้ขอโทษขออภัยเด้อ
ครับ
ระดับพระราชินีระดับพระราชามาหา ก็บ่แกล้งมาก่อนอาตมาก็บ่ได้แต่งตัวแล้วผ้าก็บ่ได้คลุม เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกเจ้าค่ะ
อ๋อ
อันมาขอเบิ่งต้นไม้ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
อยากเห็นต้นไม้ใหญ่บ่เห็นได้เที่ยนั่นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นกราบแล้วเพิ่นก็กับอันหมู่เพิ่นกับเสนามาเพิ่นก็ได้ย่างเข้าไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามเพิ่นเลยเข้าไปเบิ่งย่างไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่
ขบวน พากัน อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เมาหยังดอกเพิ่นว่า บ่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่
ครับ
อันเพิ่นก็เลยมาเบิ่งต้นไม้ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ต้นไม้ต้นเขาเจ้ามาเอาดีๆนั่นล่ะ
ครับ
อันนี้เฮาก็บ่แม่นเฮาสิเอาเพิ่นมาเล่นว่าหยังเนาะเฮาฝันเนาะ
ครับ
ฝันก็เว้าสู่กันฟังได้นั่นล่ะ
ครับ
เฮาบ่ได้เอาเพิ่นมาหมิ่นประมาทอีหยังดอกบ่ได้ลบหลู่หยัง เฮาฝัน
ครับ
<laughs> ฝันก็ต้องแก้สู่กันฟัง
อืม
แต่ว่า นี่ล่ะฝันว่าเพิ่นมาตัวเบิ่งต้นไม้ใหญ่เพิ่นมาหาเลยเพิ่นก็เข้าไปกราบอยู่กุฏินั่นน่ะนั่งอยู่หั่น
ครับ ครับ
ก็ได้ขอโทษเพิ่นดูว่าแต่งตัวบ่เหมาะสม
ครับ
เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังฟ้าวว่าซั่น
<chuckles>
แล้วก็ค่อยหากันย่างค่อยย่างไปต้นไม้ใหญ่ไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่เพิ่นก็ออกมาเพิ่นก็ว่าลากลับเลย นะ เฮาว่า ไอ้ FC ตีเบิ่งนำ
ครับ
สมควรเอาตัวใด
สมเด็จย่าเพิ่นก็ ให้ว่าผู้ คนแก่เนาะก็ตีเป็นเก้าก็น่าจะถูกแล้วล่ะครับแล้วเพิ่นเสียไปแล้วก็เป็นศูนย์ก็ทรงสิแม่นอยู่เหรียญก็เป็นกลมๆแม่นบ่ครับ
แม่น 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 แม่น
แต่ว่าถ้าเป็นพระเครื่องนี่พระเครื่องตะเกาตีแปดดิครับ พระเครื่องนี่
ก็แล้วแต่
ครับ บาดนี้พระอาจารย์ฝันสองเทื่อเท่านั้นบ่
ฝันสองเที่ยงวันฝันสองเที่ย
แต่ว่าพระอาจารย์ ตีเป็นแค่09แล้วก็เลขสองนี่เอาตามเลขธูป
แม่น
จุดธูปนี่
จุดธูปได้9ได้209ไม่ได้ตัวเดียวนี่ดีนี่มีหลักฐานอยู่
ครับ
นี่
ก็เลยจับเป็น209ตามเลขธูปมันบ่ครับ
แอน เพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะ
209เลขธูป
ส่งมาทางสกล
พระอาจารย์จุดธูปอยู่นี่บ่ครับรอบที่พระอาจารย์จุด
ฮะ จุดอยู่นี่จุดอยู่โหหินนี่
อยู่นี่เนาะ อ๋อนึกว่ามันขอกับปู่ฤาษี
ว่าจุดอยู่โหหิน
ครับอธิษฐานขอเอาตี
แม่น
อันนี้ ป่านนี้เอา209กับ 209ครับพระอาจารย์ว่าเป็น
เนี่ย ตัวนี้แม่นเพิ่นจุดอยู่สกลเนี่ยเพิ่นส่งมาให้ก็ได้
ครับ ครับ
092มาเดี๋ยวผมจุดอยู่วัดเฮาได้092คือกัน
อ๋อ092บ่ครับ
นั่นน่ะจุดได้เลขเอ้าคนละประเทศจุดได้ธูปตัวเดียวเลขตัวเดียวกันเจ้าเบิ่งดูเอา
เอา092เอาผมก็เขียน209เนาะบาดนี้
เห็นไหมเห็นอีกตัวนึงก็ได้บ่แม่นเลขตัวเดียวกันเด้อเขียนต่อว่าหั่น
เลขธูป
ต้องก็เว้าผิดแน่ดิ
เอาว่าเป็นหยังดอกครับอาจารย์ทำแต่เดียวกันละเอา
เลขตัวเดียวกันเด้อ
ครับ
YouTube เพิ่นเขียนผิดซื่อๆ
ครับ
เพิ่นจุดอยู่สกลก็ได้092คือกัน
ครับ
อันมาบาดนี่ผมจุดอยู่วัดก็ได้092เลขตัวเดียวกันไหมจุดได้เลขตัวเดียวกันเงินบ่
เอาบัดนี้เลขฝันครับอาจารย์ เลขฝันนี่ผมตีเป็น809เลยบ่
แล้วแต่สิตีผมบ่ได้ว่าดิล่ะ
เพราะว่า พระเครื่องนี่ตีเป็น8แล้วครับผมตี
โอ้นั่นเห็นว่า
ครับ
มันส่งมาให้เบิ่งอ่ะ ก็เจ้าแคบแล้วก็เจ้าส่งมาโอ้ก็จุดทูปไปเลขตัวเดียวกันข้างแน่แท้โอ้ยขน่อยว่าเห็นมาเนี่ยเด้องวดนี้ว่าซั่น
809 09กับ06นี่มันต้องแปดนะครับอาจารย์เนาะ6 6 กับ 9
แม่นเพราะว่าโยมเพิ่นก็ฝันว่าผมไปบอกเลขว่าซั่นอ้าว ก็สิเว้าสู่ฟังมีมือนึงเนาะผมก็พาเขาเจ้าไปจุดธูปอยู่ศาลาเขาเจ้าไปหาก็ได้จุดธูปเนี่ยเขาเจ้าเบิ่งได้698ก็แม่นอยู่ดิ แม่นบ่เนี่ยเอา นี่ทั้งใต้698ก็เข้ากับตัวนี้อยู่ดิเนาะ
ครับ
พระก็เป็น8 9ก็เป็น6ก็มีนั่น
นี่เอาบาทนี้ ผมตีได้ครับพระอาจารย์บาทนี้พระอาจารย์ก็ตี09กับ09กับ06เนาะ
ตี ตีโรดบ่ได้ว่า
ก็ตามนั่นเลยครับผม
บ่ได้ว่ากัน เขาแสดงความคิดเห็นเนาะ
ครับ
แสดงความคิดเห็นซอยกัน
เอา เลขธูป092แต่ว่าอันนี้ผมพระอาจารย์ ว่า209ที่แรกผมก็เลยเขียนไปก่อนเลยว่าท่านได้เห็นธูปพระอาจารย์รูปให้เมื่อกี้เป็น092เนาะ
แม่น
092 209บัดนี้เลขฝัน นะครับตีเป็น09 ครับแต่ว่า09กับตีลังกาก็เป็น06ได้คือกันเขียนให้หมดเลยทั้ง09 06
แม่น แม่นเพราะว่า โยมฝันว่าผมไปบอกเลขเพิ่นเนาะ
ครับ
ว่าพระบ่ได้ตายว่าฝันว่าไปบอกเลข
<laughs>
<laughs> บอก60ตัวเดียว
ครับ
06ตัวเดียว
เอากับนี่แหละครับประมาณนี้เนาะเลขฝันกับตี809 806นะครับ2ตัวกับ09 06
แม่น แม่น
นะครับโค้งสุดท้ายครับมืออื่นหวยออกครับล่องเบิงวางวันนี้ศูนย์สีมาอีกบอ
แม่น แม่น
เพราะว่า งวดวงหนึ่งนี่605
อืม
งวดวงหนึ่งมันออก605 0จักสิยังว่ายังครับอาจารย์
อืมแม่น
ก็เป็นความฝันเป็นแนวทางนะครับเนาะ
เอาไว้ฐานโพดมืออื่นก่อน
ครับ ส่งให้ FC ป่ะครับ
ครับว่าเขาโพดเอาเลยนะ
อ๋อ
เอามันคือเป็นคือนอนถึงไงแท้ ก็ถ่ายไปเถอะเบิ่งนำหมดละ
ครับ เอาจังไหนกะ ค่ำมืดแล้วครับกำลังตะเว้นกะสิตะตกดินแล้วล่ะมันสิมืดแล้วเดี๋ยวจังไหนกะสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับ
เออ แม่นเอาข้างนอกมือนี่เนาะโอ้ขอบุญขอบคุณเด้อ
ครับผม ครับผม
โยมใดเพิ่นชื่อว่าไดก็เฮ้อ
คุณมินตาครับ
เออโยมมินตาเอ้ย
คุณมิน ครับ คุณมินตาในชัยภูมิครับ
แม่นคันมินชัยภูมิบ่
ในชัยภูมิ
ในชัยภูมิ
ครับ
กับ โยมแม่บรรณาสมแสง
ครับ
เพิ่นก็มีมาให้อยู่ก็มือเวียนนั่นยังอยู่ในขวดอยู่10แพ็คอยู่
ครับ
นี่ก็ขอบุญขอบคุณทั้งสองคนแล้วเนาะ
ครับผม
ให้มีอายุยืนให้ร่ำร่ำรวยๆปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมดังใจคิดเนาะว่าเนาะ
ครับผมครับ
ก็สาธุสาธุ
สาธุ